สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ จะพาทุกคนมาใส่สายพานไทมิ่งกับสายพานบาลานเซอร์ของ นี่เลยเจ้า Accord F23A1 นี่เลยครับตัวเป็นๆเดี๋ยวเรามาใส่กัน ก็น่าจะทำให้ดูอย่างละเอียดทุกขั้นตอนแล้วนะ เริ่มจากการจัดตำแหน่งของเฟืองเพลาลิ้นก่อน โดยหมุนให้ตัวหนังสือ อัพ ขึ้นมาด้านบน จะเห็นได้ว่า ขีดด้านข้างของเฟืองทั้งสองด้าน จะต้องขนานกับ ฝาครอบวาล์ว ฝาสูบตรงนี้ ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเห็นว่า จะมีลูกศรชี้ขึ้นด้านบน แล้วก็ขีดทางด้านหลังก็จะมีตรงเป็นแนวเดียวกันกับด้านหน้า ขนานกับ ฝาสูบตรงบริเวณฝาครอบวาล์วตรงนี้ทั้งสองด้าน ตรงนี้ ขนานกับอันนี้ซึ่งจะเป็นแนวระนาบเดียวกัน ถ้าใช้เหล็กแบนๆทาบให้ดูก็จะเห็นชัดๆเป็นแนวนี้ เสมอเป็นแนวระนาบเดียวกันทั้งสองด้านทั้ง ด้านนี้มันจะเป็นแนวระนาบเดียวกัน ซึ่งถ้าจัดไว้ตำแหน่งนี้นะ เท่ากับว่าสูบหนึ่งของเครื่องรุ่นนี้ก็คือ อยู่ฝั่งเดียวฝั่งที่ติดกับเฟืองเพลาลิ้นด้านบน ดูจาก วาล์วจะเป็นอิสระทั้งสองฝั่ง ทั้งไอดีไอเสีย ต่อไปก็มาจัด ตำแหน่งที่ เพลาข้อเหวี่ยงโดยหมุนให้เพลาข้อเหวี่ยง mark เขาจะบอกไว้ตำแหน่งนี้ จัดให้ หมุนมาตำแหน่งนี้นะจะเห็นไหมสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้กับ ไอ้ร่องริมเนี่ยเขาจะตรงเป็นแนวเดียวกันแล้วก็ที่ฝาครอบด้านหน้า ของเครื่องก็จะมีขีดบอกตำแหน่งเป็นริมอยู่อย่างนี้สามเหลี่ยม จัดให้ตรงกัน แล้วก็มาจัดตำแหน่งเฟืองเพลา balance ทางฝั่งใต้ท่อร่วมไอดีทางนี้ สาเหตุที่อันนี้จำเป็นต้องถอดออกมาเพราะว่า ตำแหน่งถูกจัดมาไม่ตรง ก็เลยต้อง ถอดออกมาแล้วก็จัดตำแหน่งใหม่โดยเริ่มต้น จากการที่ จะเห็นได้ว่า <coughs> ตำแหน่งของเขาที่ถูกต้องจะต้องอยู่ประมาณตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้แล้วก็ขีดตรงนี้ จะต้องมาตรงกับ ขีดนี้ ของบริเวณฝาหน้า เดี๋ยวจะจัดให้ดู โดยถอดน็อต ตัวนี้ ออกมาก่อน ตำแหน่งนี้ ถอดออกมา จะเห็นรูแบบนี้ แล้วใช้เหล็กขนาด 6 มิล ยาวสัก 4 นิ้ว ใช้เวอร์เนียร์วัดระยะจากปลายด้านในถึง ให้มาถึงประมาณ 74 มิล แล้วทำเครื่องหมายไว้แบบนี้ 74 มิลคงได้ขอบนอกนี้ นำมาเสียบเข้ากับรูที่เราถอดน็อตออกมาเมื่อกี้นี้เสียบเข้าไปแย่ แล้วก็หมุนเฟืองตัวนี้ หมุนเฟืองตัวนี้หาตำแหน่งที่รูเขาแย่เข้าไปได้จนสุด ขีดที่เรา mark ไว้นี่ ในที่นี้หมุนจนเจอแล้ว เดี๋ยวจะหมุนหาตำแหน่งอื่นให้ดู มันจะใส่ไม่เข้าเขาถึงได้บอกว่าให้ มันจะรู้สึกเหมือนว่าใส่ได้ แต่ว่าใส่เข้าไปได้นิดเดียว คือเขาถึงได้บอกว่าให้วัด 74 มิลแล้วทำเครื่องหมายไว้แย่ให้ไปสุด เครื่องหมายนี้ให้ได้ถึงจะได้ mark ที่ถูกต้อง เนี่ยผมแย่เข้าไปได้แล้วสุด mark ของผมแล้ว เห็นไหม ตามนี้ก็จะได้ตำแหน่งนี้ วางประเก็นลงไป ให้อยู่ในร่องตำแหน่งเขา ตอนจะใส่จัดตำแหน่งให้ รอยบากเล็กตรงนี้ตรงกับจุดแรกตรงนี้ เพราะว่าเฟืองเขาจะเป็นเฟืองเฉียง พอเราใส่ไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะหมุนมาตรงตำแหน่งนี้เอง ค่อยๆใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปได้แล้วก็จะเห็นว่า ตำแหน่งกลับมาอยู่ตรงที่ผมบอกไว้ทีแรกแล้วตามนี้ทีนี้ขีดตรงนี้ ก็จะ มาตรงเป็นแนวเดียวกันกับ ขีดนี้ที่ฝาครอบเห็นไหมครับตามนี้ แล้วเราก็เดี๋ยวก็ใส่น็อตแล้วก็ ดึงตัว ไอ้ เหล็กตัวนี้ของเราออกมา แค่นี้ เดี๋ยวใส่น็อตก่อน พอไขน็อต3ตัวนี้ให้แน่นแล้ว ก็มาเตรียมลูกรอกตั้งสายพานเส้นยาวตัวนี้ ใส่ สปริงคล้องไว้รูนี้แล้วก็ รูตรงนี้ ของลูกรอก จะต้องมาอยู่กับ เกี่ยวเข้ากับหลักนี้ มาเดี๋ยวเราใส่เข้าไป เอารูตรงนี้ ของลูกรอกเข้าไปกับเดือยตัวนี้ เข้าไปแล้ว แล้วก็ ไขน็อตตัวนี้ให้แน่น แต่ว่าไขน็อตแน่นแล้ว ตัวนี้จะต้องเคลื่อนที่ได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไว้ใช้ตั้งสายพานเวลาเราประกอบชุด ไทมิ่งออกทั้งหมดแล้ว แล้วก็มาจัดตำแหน่งเพลาบาลานเซอร์ทางฝั่งท่อไอเสีย โดยให้รูไอ วงรีตรงนี้ ตรงกับ สามเหลี่ยมที่ฝาตรงนี้ อีกตำแหน่งหนึ่ง ขีดตรงนี้ เขาก็จะมาตรงกับ สามเหลี่ยมตรงนี้พอดีตำแหน่งเดียวกัน ของเฟือง balance ฝั่งท่อไอเสีย แล้วก็จัดสปริง วางไว้ตำแหน่งนี้ก่อนยังไม่ต้องดึงขึ้นไปคล้องนะ ใส่สายพานทางด้านบน camshaft ก่อนนะแล้วก็ในที่นี้ผมทำคนเดียวผมเอา cable tie รัด ไว้อย่างนี้แล้วก็ดึงลงมาให้แนวตรงที่สุด ตึงทางด้านฝั่งนี้นะฝั่งที่ใส่ให้ดูนี่ตึงตรงนี้ฝั่งนี้จะต้องตึงนิดนึงแล้วก็ลงไปตีกับเฟืองด้านล่างลงไปใส่ข้างล่าง ดึงทางฝั่งนี้ให้ตึงเบาๆแล้วก็จับใส่เข้าไปทางข้อเหวี่ยง แล้วก็ยัดโค้งเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆดันเข้าไป ก็จะได้พอดีกันเลย อย่างนี้หรือใครใส่ยังไงก็ได้ตามถนัดอันนี้ใส่ตรงนี้แล้วฝั่งนี้จะตึงนิดนึง ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะตึงนิดนึง พอเข้าร่องได้แล้วก็จับโค้งขึ้นมาให้อยู่เหนือลูกปืน ลูกรอกตั้งสายพาน แล้วก็วนลงมาหาปั๊มน้ำฝั่งนี้ จัดเข้าไปในร่องพอดีอย่างนี้ แล้วก็เตรียมลูกรอกตั้งสายพานบาลานเซอร์ จัดเข้าให้รูปร่างอย่างนี้คล้องเข้าไปแล้วก็จับขึ้นไปใส่ จัดคล้องเข้าไปในรูแล้วก็น็อตก็จะเป็นน็อตแบบนี้นะ คล้องขึ้นไป ปึ๊บ นี่แล้วก็รูน็อตก็จะมาตรงตรงนี้แล้วก็ใส่น็อตรูนี้เข้าไป ไขน็อตให้แน่น ซึ่งตัวนี้เขาจะต้องเคลื่อนที่ได้แบบนี้เพื่อที่จะเป็นตัวตั้งสายพาน เดี๋ยวเราจะใส่สปริงตรงนี้ ใส่แหวนรองด้านหน้าหนึ่งตัวตรงนี้เขามีมาผมก็ใส่กลับเข้าไปแล้วก็ใส่น็อตตัวนี้ขันเข้าไว้เบาๆ ให้ถอแตะๆหน่อยนึง เกี่ยวสปริงลังตรงนี้ คล้องไว้อย่างนี้ สปริงตัวนี้เป็นตัวเล็กๆเบาๆ คล้องสายพาน balancer โดยรักษาตำแหน่งของ mark ที่เพลา balance ไว้ให้ได้ตำแหน่งเดิม คล้องเข้าไป แล้วก็ใส่ ตัวขับสายพานตรงข้อเหวี่ยง balancer ตัวล่างอย่างนี้ เล็งให้ตรง รูหนึ่ง พอใส่เข้าไปได้ปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้ รักษาตำแหน่ง mark ให้ตรงไว้ พอได้ดังนี้แล้วก็หาเอาน็อตเพลาข้อเหวี่ยงเข้ามาแล้วก็หาอะไรก็ได้มาลองใส่ไปอย่างนี้ไขเข้าไป ให้พอที่เราจะแน่นพอที่เราจะหมุนเพลาข้อเหวี่ยงเพื่อตั้งสายพานให้ตึงได้ เดี๋ยวบล็อกลมกระชากเบาๆก็ได้หรือค้อนตีก็ได้ ไขน็อตลูกรอกตัวนอกใบพาน balancer เบอร์ 10 ตัวนี้ให้แน่น ย้ำคิดอีกย้ำทำแล้วก็เตรียมตัวอีกอันหนึ่งตัวในนี้ แล้วก็ตัวในอีกตัวหนึ่งสายพานเส้นใหญ่อ่ะไขให้แน่น แล้วก็คลายตัวนี้ไว้พอหลวมๆ เพื่อที่จะให้ขยับตั้งสายพานได้ก่อน ตัด cable tie ออก แล้วก็ดึงสปริงขึ้นมาคล้อง ดึงเหล็กขนาด 6 มิลที่เป็นเครื่องมือพิเศษของเราออกมา ใส่น็อตเดิมเข้าไปปิดรู ไขให้แน่น กันน้ำมันไหล หมุนเพลาข้อเหวี่ยงทวนเข็มนาฬิกา จาก 12 นาฬิกาตำแหน่งนี้มาที่ 9 นาฬิกาเพื่อที่จะ ให้สายพานเขาตึง แล้วก็ไขน็อตยึดลูกรอกให้แน่นเลยสายพานตึงแล้ว เหวี่ยง 2 รอบเพื่อตรวจสอบ mark ว่ากลับมาตรงตำแหน่งเดิมไหมและมีอะไรติดขัดบ้างไหม 1 รอบสาเหตุที่หมุนทวนเข็มเพราะว่าเครื่องตัวนี้ถ้าเราหันมาทางนี้เครื่องเขาจะตอนที่ติดเครื่องอยู่เขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาละโอเคได้แล้วมาดูกัน ดูที่เพลาข้อเหวี่ยงด้านในผมแต้มสีไว้โอเคสีกลับมาตรงแล้ว แล้วก็ตำแหน่งนี้ กลับมาตรงไหม ตรง ตรง คราวนี้ ตรง อยู่ข้างบน ตำแหน่งนี้ ตรงมาดู ตำแหน่งนี้ ตัวอักษรขึ้นมาตรง รอยบากขึ้นมาตรงไปดูข้างหลัง ลูกศรกลับมาตรง ขึ้นมาดูขีดนี้เอาเหล็กบางๆเทียบไปดู ตรงตำแหน่งเดิมโอเค ประกอบกับ ก็เดี๋ยวใส่ฝาครอบ แล้วก็ใส่ฝาครอบวาล์วแล้วก็ใส่อุปกรณ์ครบก่อนเดี๋ยวจะติดเครื่องกัน โอเค ติดเครื่องได้แล้วประกอบ เก็บรายละเอียด โอเคตามนี้ ขอบคุณครับ